ทายเอาเขาไปเด่นตั้งเยอะเปิด
อืม
ปานตะม่วนเพิ่นว่าที่ได้ให้ถ่ายคลิปเพิ่นว่า
อืม
ข้าเจ้าก็เปิดแต่ก็ใส่กระเป๋าไว้ที่แต่เจ้าไปฟังเขาเว้ากับเจ้าคนนั้นเอาว่าซั่น
อืม
เพิ่นเฮ็ดให้เป็นเพิ่นว่า
อย่าว่าเถอะ <laughs>
เฮ็ดมันเป็นเพิ่นว่าเจ้าก็เปิดไว้เพิ่นสอนเพิ่นน้องเพิ่นสอนตรงแรกว่านี่
เออ เออ
เจ้าก็เปิดได้เจ้าก็เอาใส่กระเป๋าไว้หั่นนี่
เออ
เขาเว้าหยังกับเขาหันเบิดเนี่ยเพิ่นว่าไอ้น้องเพิ่นว่า
เออ เออ
เฮ็ดเฮ็ดมันเป็น
อืม
เองได้ฮือเพิ่นว่าเพิ่นถามกัน
<laughs> มาก็มาซื่อๆไก่ก็บ่ฮอดซ้ำพี่น้องหลาย
โอ้ยบ่ได้ทะบ่ได้มีแขวที่ยำกินเลย
เบิดหนี้จาก
นี่เด็กของกินก็ได้
เบิด เบิดหนี้จากไก่ก็ได้หามาฮอด
จะถามไม่ซื้อนั่นแหละ
คืนเขาปลามาฮอดอยู่บ่
กินอยู่มันนั่งอยู่หาตอนนึงกินมื้อแรง
บ่ ปลามาแต่โขงจักปลาอิหยังล่ะ
อืม ของหมักของหมัก
กินได้แต่ปลาเนาะ
เออขันปลาของนี่มากแท้ๆขันปลาน้ำหวยน้ำน้องนี่
<laughs> เออ
ยาก
เร่งเลย
มันเหม็นขี้ตม
ไม่กี่ตม
อืมบางวันนะมาให้ปิ้งไว้ทิมน้ำมันน่ะน้าก็บ่กินกันบ่ไปให้มันกินนี่
โอ้
เจ้าของมันกินบ่ได้มันถือกินโดดเขามาทวนทวนเขาดังเลย
เออ กินบ่ได้ติ
อืมอ่านว่าว่าเขาได้กี่วันเลย
<laughs> เอ้าสิเว้าหยังก็เว้าตัวสิเว้าพื้นให้ไผก็เว้าตัว
กิน อืมกิน หัวน้ำกันปลาได้เพิ่นขังไว้เนาะเดือนเดือนเหม็นมัดน้องกับบ่จักเพิ่นก็ขังไว้เพิ่นก็มาให้แม่
เออ อืม
มาปิ้งเลย เฮ้ย กูกินบ่ได้เลยว่าซั่นดอก
เออ
มันเหม็นขี้ตมแต่เหม็นเหม็นอีหยัง
เออ เออ ฟังเอาเด้อยายงวนเด้อปลาขี้ตมอย่ามาใกล้เด้อ
เมื่อเช้านี้ ว่าน ว่าไปเฮ็ดปลาแดก
อืมเฮ็ดปลาแดกคืออยู่
อืมเอาเพิ่นเฮ็ดปลาแดกเฮ็ดปลาแดกเด้อซั่น
เฮ็ดปลาแดกยังเอามา
บอกโลดบอกโลดบอกเฮ็ดปลาแดกซั่น
เออ เฮ็ดปลาแดก
กินบ่ได้อันปลาโค้งก็มาโลด
อย่า เออปลาโขงน่ะมาเลยมีเท่าใดรับเบิด
ปลาน้ำ มีแต่รับได้เบิด
เออ
นี่กินแซ่บบ่มีข้าว
อืม
ปลาซีพี่ก็กินได้
ได้บ่สิพี่
ได้
บ่เหม็นบ่หยังบ่
บ่
อืม
เขาซื้อบ้านนั่นว่าไว้ให้กิน สิกินต้มกินเทื่อละตอน
อืม
ตอนนึงกินต้องเถื่อต้องเถื่อ
อืม
หางหากินหางละเถื่อ
นั่นแหละบ่บ่ค่อยอยากเนาะ บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
มันมันแสบ
อืม
กินแต่คาบนึงแล้วสิไปนั่นแรกที่ต้มน้ำได้
อืม
ต้มน้ำมา
เทวดาอยู่เรือนติเพิ่นได้หยังแล้วใส่ถ้วยมื้อเช้าน่ะเพิ่นต้มกล้วยน้อยแหน่ไข่แหน่
โอ้ย
อิหยัง
ทำไมมาให้
กล้วยเพิ่นยังหวดตายกล้วยน้อย
อืมยังฉันข้างยังบกไก่
กล้วยเปื่อยใส่ถ้วยเดียวกันเด้กินปานพระธุดงค์พุ่นเด้ คนใส่กัน
ข้าวต้มแห้งบ่กิน
เออคนใส่อั่นข้าวต้มแหน่อิหยังแหน่ โคเลโคเลใส่กันน่ะ
ต้มทิ้งว่ะอี
โอ้
ต้มเลือดขันไปงานเขานี่
อืม
เขาเปิดหมอแล้วมันเขาดังกันชูยังมาไก่กูเด้อ
อืม
เออโอ้โหอยู่อย่างนี้กันเขาเห็นกูบ่กินลงมาได้คิ้ว
อืม
กินบ่ได้
อืม
กินหมูกินไปแน่ กินหมูกินบ่ได้เลย มันเป็นหยังมันเบื่อ
เบื่อมันกินมาหลายแล้วเนาะ
มันกินมาหลายเลยกินแล้วก็เบื่อ
สิได้แหน่แต่ผักแต่หญ้าหั่นติ
พักหยังก็กิน
ผักก็สิกินได้บ่
พักหยังกินบ่ได้ก็ยังว่าย่าท่าก็ว่าคือกันกินเลยกี่ว่ายังไปตอนพักอยู่
<laughs> ยำบ่ขาดอีกแล้ว
<laughs> สมผักเสียนยังเป็นเส้นคือเก่าอยู่
ยังเป็นสิ่งที่เก่า กินแต่น้ำมัน
อืม
น้ำเศร้าเศร้าเขี่ยหมากทางเทศไปเทศมาผ้าหายว่าแล้วนายเขี่ยแต่หมากกินเขาบ่แสบบ่สับ
อืม
เศร้ามันก็น่าวะกินเขาบ่ได้เจ็บปากเจ็บคอเขี่ยแต่หมากขึ้นมา
อืม
เอาไปได้นี่ละ
อืม
เศร้าเลยเด้เดี๋ยวพออาทิตย์เนี่ย
อืม
เศร้าของก่อนว่า
กินได้บ่ล่ะ
คิดก็กินไปสนาแต่ว่าหาบ่ได้กินพริกกินพริกบ่ได้เด้
อืม
จักบ่จักใช้หน่วยนึงก็สมรู้จักโลด
พอ
กล้องเริ่มก็แจ็คเขามันแสบจ้ามันเผ็ด
พอปานเด็กน้อย
อืม ตอนเล็กหน่อยค่ะว่ะ
อืม
หัวผักกันยังเผ็ดวะ หัวผักว่าเขียนกินยิบอยู่แล้ว
ถูก
อาบน้ำแล้วมันหา
พิษกินเนี่ยล่ะนั่นโลด
มันได้ที่เมื่อบืนบ่
ว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะ
อืม
หือสิฟ้าวไล่เมืออยู่บ่ฟ้าวให้หนีอยู่
บอกแล้ว บ่าวอะไรค่ะเมื่อตัวคือเอนั่น
เออขยันโควิด
คือเอนั่นแหละ ขายของอะไรเก็บใส่ถุงเงินมึงบ่ได้เลยสินะมันเมื่อบ่ได้สินะ ไม่หาร้อยมาใส่ถุงน้อยใหญ่นะ เงินบาทก็ใส่ถุงให้เมียนะ
อืม
ผมรับมากูก็บ่ให้นอนเฮือนเลย
มาอยู่บ่
มาไปนอนเฮือนมึงหุ่นเด้อวะ
อืม
เฮือนนั้นกูเรื่องหลาก็นอนห้องนึงว่าก็นอนห้องนึง
โดนๆมาเทื่อบ่
มาบางหันเลยเลือกต่างหา
อืม
ไม่ได้มานี่มันก็ได้มันเป็นหยา
อืม
แม่ก็ไม่ได้มาครับ
อืม เฮ้ยอยู่นี่มันไคเด้มันลมบ่เท่าใดอยู่พู้นติ
โอ้ย ร่มอยู่ว่ามันร่มอยู่
พึมพำพึมพำ
<laughs> มื้อนี้หาไคแหน่อยู่
บ่ร่มมาได้เหมือนมันมันอ่อนเด่นมันอ่อน
อือไคกว่าเมื่อวานอยู่เมื่อวานนี่โอ้
ลม
โอ้ยแน่นอน
โอ้ย
ลมลมฝุ่นมานะ
อันใหม่ๆแล้วลงจากหลังคาโคกแล้วขนาด
เออลมฝุ่นมาโอ้ย
ขนาดยังกลางเว็นยังว่าเป็นตาอยู่มันลมโพด
บุ้ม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 มาเอ
ไปอยู่จังไดกันนะ
้ย
ไปอยู่จังไดกันนะ
อยู่จั่งใดเหรออยู่จั่งซั้นเหรอ
จั่งซั้นแหล้ว
ขี้ฝุ่นบ่ไงมันพะโลบ่ขี้ฝุ่นลงอยู่ลงมัน
คักมัน
มันผุบมา
อืม หอบมาโอ้ย
ว่าโทษแหละเขา
อืม
หลัง มีแต่พูดอยู่ไก่ที่ว่าเม้นได้เขียวมันเสียเงินน้ำเขาอยู่ดอกคือ
อืม มีแต่